FactoryNews อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลก เพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดยโตโยกิเคนเทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย KPT เรียนเทคบริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ ASRS อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย Stowmaster
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการ FactoryNews Live Weekly Report นะครับก็พบกันอีกครั้งในวันศุกร์ก็พบกันเป็นประจำด้วยนะครับช่วงเวลาประมาณบ่าย2โมงครับบ่ายแก่ๆวันศุกร์แล้ววันนี้ก็วันศุกร์ที่15กันยายนนะครับเผลอแป๊บเดียวตอนนี้ผ่านเดือนกันยายนมาครึ่งเดือนแล้วนะครับอีกครึ่งเดือนเราก็จะเข้าสู่ไตรมาสที่4แล้วนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตเรื่องของอุตสาหกรรมกันนะครับโดยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เริ่มมีการแถลงนโยบายนะครับของทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีมาก็มีหลายเรื่องที่น่าจับตามองนะครับแล้วก็หลายเรื่องก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเรากลับมาที่เรื่องของอุตสาหกรรมกันนะครับก็มีข่าวแพร่ออกมานะครับว่าทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็มีมติเห็นชอบที่จะเริ่มลดค่าไฟฟ้าลงให้ภาคอุตสาหกรรมแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันไปว่าจะสามารถทำได้จริงไหมแล้วก็ทำผ่านกระบวนการหรือว่ากลไกแบบใดนะครับถ้าเป็นไปได้ค่าไฟเราอยู่ประมาณ4บาทกว่าๆเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันแล้วก็น่าจะเป็นแต้มต่อในการช่วยดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศให้เข้ามาตั้งในประเทศไทยได้เพิ่มขึ้นครับเอาละครับเราไปอัปเดตเรื่องราวข่าวสารรอบโลกที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิตและก็อุตสาหกรรมกันนะครับข่าวแรกครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมด้านแบตเตอรี่ครับโดย BASF ครับบริษัทเคมีระดับโลกนะครับได้ร่วมมือกับหลากหลายบริษัทในสหรัฐอเมริกาเพื่อสร้างเซลล์ลิเธียมไอออนที่ทำจากวัสดุรีไซเคิลแล้วก็คาดว่าจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของการผลิตแบตเตอรี่ลงได้มากถึง 25% ครับ ลิเธียมครับเป็นส่วนประกอบหลักของแบตเตอรี่ครับซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ไม่ได้มีการจำหน่ายอย่างเสรี จึงต้องมีการขุดแล้วก็เกิดการขนส่งครับโดยกระบวนการเหล่านี้นี่เองเนี่ยต้องใช้พลังงานที่มาจากเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นอย่างมากครับก็เป็นต้นเหตุของการปล่อยคาร์บอนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศดังนั้นโครงการนี้ครับถือเป็นก้าวสำคัญเลยที่จะช่วยลดผลกระทบของคาร์บอนในกระบวนการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับซึ่งตอนนี้มีความต้องการสูงมากขึ้นนะครับทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตในปัจจุบันครับโรงงานในเมือง Battle Creek ครับรัฐมิชิแกนทาง BASF เนี่ยได้กำลังผลิตวัสดุ Cathode Active ครับซึ่งใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของทาง Nanotech Energy ซึ่งเป็นบริษัทผลิตผลิตภัณฑ์ทางด้านพลังงานที่อยู่ในรัฐลอสแองเจลิสครับและภายใต้ข้อตกลงใหม่ในครั้งนี้ BASF ก็ยังได้ร่วมมือกับ American Battery Technology Company หรือ ABTC ซึ่งเป็นบริษัทผลิตแบตเตอรี่รีไซ เป็นบริษัทที่ทำด้านรีไซเคิลแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับตั้งอยู่ในเมืองรีโนนัรัฐเนวาดาครับผมรวมถึง TODA Advanced Material Inc. ซึ่งเป็นผู้ผลิตสารตั้งต้นสำหรับ Precursor Cathode Active Materials ครับหรือว่า PCAM รวมถึงวัสดุ Metal Hydroxide ครับ โดยแบตเตอรี่ที่ผลิตโดย Nanotech Energy นั้นจะถูกนำไปรีไซเคิลโดยบริษัท ABTC ส่วนโลหะเกรดที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่อย่างเช่นนิกเกิล โคบอลต์แมงกานีส แล้วก็ลิเธียม จะถูกส่งไปให้กับบริษัท TODA และ BASF เพื่อทำการผลิต PCAM และ CAM ตามลำดับครับก็จะเกิดเป็น Circular Chain ที่สมบูรณ์ ด้วย Circular Chain อันนี้ครับจะทำให้ BASF และ Nanotech สามารถผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนได้ด้วยวัสดุรีไซเคิลในท้องถิ่น เนื่องจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั้นกำลังกลายเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและโซลูชันด้านการจัดเก็บพลังงาน จึงจำเป็นต้องทำให้แน่ใจว่าจะต้องไม่เกิดปัญหาในการใช้งาน ซึ่งการรีไซเคิลส่วนประกอบก็ถือเป็นก้าวที่สำคัญในการบรรลุเป้าหมายของทิศทางนี้นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่น่าติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าทำสำเร็จก็จะสร้างความยั่งยืนให้โลกของเราได้อีกโครงการหนึ่งครับ เพราะไม่เพียงแต่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่บรรยากาศ แต่ยังเข้ามาช่วยทำให้เกิดการผลิตแบบหมุนเวียนหรือว่า Circular Economy ได้อีกด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับในปัจจุบันทางบริษัทเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการประกาศเพิ่มเติมเกี่ยวกับวันหรือเวลาที่จะมีการ kick off หรือดำเนินการโครงการดังกล่าวอย่างเต็มรูปแบบแต่อย่างใดก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเทคโนโลยีนี้จะเป็นได้จริงและแพร่หลายได้แค่ไหนครับ ข่าวถัดมาครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมด้าน Space ครับก็คืออวกาศนั่นเองครับโดยเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาทาง Slim ครับ SLIM ยานอวกาศสัญชาติญี่ปุ่นได้ถูกส่งขึ้นทำภารกิจครับโดยทำการลงจอดบนดวงจันทร์และเมื่อไปถึงแล้วครับจะมีการปล่อยหุ่นยนต์สำรวจที่ใช้ชื่อว่า Lunar Excursion Vehicle 2 ครับเรียกย่อๆว่า LEF 2 ซึ่งเป็น หุ่นยนต์ที่มีลักษณะเป็นวัตถุโลหะทรงกลมขนาดเล็กใกล้เคียงกับลูกเทนนิสเท่านั้นเองครับจะทำการกลิ้งไปรอบๆพื้นผิวดวงจันทร์เพื่อบันทึกสำรวจนะครับแล้วก็เก็บภาพการลงจอด บริเวณรอบๆปล่องภูเขาไฟของยานอวกาศครับโดยสลิมครับยานอวกาศลำนี้ยานอวกาศอัจฉริยะเนี่ยมีหน้าที่สำรวจดวงจันทร์ครับ ได้รับการพัฒนาจากองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือว่า JAXA ครับเป็นยานอวกาศที่ลงจอดในรูปแบบ soft landing ครับหรือจอดแบบนุ่มนวลโดยในต้นปี 2024 ครับจะมีการลงจอดบริเวณปล่องชิโอริเครเตอร์ครับซึ่งมีความกว้าง 300 เมตรอยู่บริเวณแมเนคทาริสครับก็คือตัวลำธารลาวาที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อหลายปีหลายเรียกว่าหลายตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของดวงจันทร์เลยนะครับก็จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้าครับ โดยในโครงการนี้ครับจะเปิดตัวพร้อมกับดาวเทียม X-ray XRISM ครับซึ่งเป็นหอสังเกตการณ์แบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นจากความร่วมมือระหว่าง NASA และ JAXA ด้านโครงสร้างจะเป็นยานขนาดเล็กที่มีความสูงเพียง 2.4 เมตร กว้าง 2.7 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 590 กิโลกรัมเท่านั้นครับ ซึ่ง 2 ใน 3 ของน้ำหนักครับก็จะประกอบไปด้วยเชื้อเพลิงนั่นเอง สลิมจะปล่อยหุ่นยนต์ LEF 2 ออกจากยานนะครับที่ระดับความสูงประมาณ 1.8 เมตร เหนือพื้นผิวดวงจันทร์ครับ โดย LEF 2 นี้ก็จะแยกทรงกลมของตัวเองออกเป็น 2 ซี่ครับเพื่อทำหน้าที่เป็นทั้งขาแล้วก็เป็นล้อช่วยในการสำรวจเส้นทางรอบๆดวงจันทร์โดยหุ่นยนต์ตัวเล็กตัวนี้เนี่ยจะมีกล้องทั้งหมด 2 ตัวครับและมีอุปกรณ์ที่เป็นตัวกันโคลงระหว่างทั้ง 2 ซี่อีกด้วย LEF 2 จะส่งข้อมูลกลับมายังโลกผ่าน LEF 1 ครับและคาดว่าแบตเตอรี่ของหุ่นยนต์ LEF 2 จะสามารถใช้งานได้ประมาณ 2 ชั่วโมง หุ่นยนต์ LEF 2 ครับหรือที่มีอีกชื่อเรียกว่า Sora Q ได้รับการพัฒนาโดย JAXA และอีกหนึ่ง partner ครับคือผู้ผลิตของเล่นชาวญี่ปุ่น Takara Tomy ครับได้เปิดตัวสู่สายตาชาวโลกไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว โดยหุ่นยนต์ทำจากวัสดุอลูมิเนียมและพลาสติกชนิดพิเศษ เพื่อให้มีความสามารถในการทนต่ออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบนดวงจันทร์แบบโหดร้ายนะครับก็คือระหว่างลบ 274 องศาฟาเรนไฮต์ไปจนถึง 230 องศาฟาเรนไฮต์ครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ครับ Left 2 ใช้เทคโนโลยีการลดขนาดและลดน้ำหนัก ซึ่งมีแนวคิดมาจากของเล่นเด็กนั่นเองครับ เพื่อลดจำนวนส่วนประกอบที่ใช้ในยานพาหนะให้ได้มากที่สุด รวมถึงกลไกการเปลี่ยนรูปร่างที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับของเล่น โดยทางโทมี่และมหาวิทยาลัยโดชิชะครับมีแผงควบคุมและกล้องขนาดเล็กประหยัดพลังงานที่พัฒนาโดย Sony Group ครับ ทั้งนี้ผู้พัฒนาได้กล่าวไว้ว่าเขาหวังว่า Left 2 จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆที่เติบโตขึ้นเป็นนักสำรวจอวกาศรุ่นต่อไปในอนาคตครับ ก็ถือเป็นข่าวที่มีทั้งความน่าสนใจ ความน่าตื่นเต้น แล้วก็ความน่ารักไปในตัวนะครับ โครงการนี้ก็เกิดจากความร่วมมือของหลากหลายพันธมิตรในประเทศญี่ปุ่นครับ มาที่ข่าวที่ 3 ครับ เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมด้าน EV และเจาะจงไปที่เรื่องของ Charging Technology ครับ Honda ครับ แบรนด์รถยนต์ยักษ์ใหญ่สัญชาติญี่ปุ่น กลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์อีกค่ายหนึ่งครับ ที่ตัดสินใจหันมาจับมือบรรลุข้อตกลงร่วมกับ Tesla ในการใช้มาตรฐานการชาร์จ ประเภท Tesla North American Charging Standard หรือว่า NACS ครับผมสำหรับใช้กับรถ EV ของ Honda ของตัวเอง ข้อมูลจากเว็บไซต์ manufacturing.net ระบุว่าตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นไป Honda ได้วางแผนที่จะเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ในเขตอเมริกาเหนือครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับการติดตั้งพอร์ตชาร์จประเภท NACS และหลังจากนั้นครับ Honda ก็จะเดินหน้าเข้าสู่มาตรฐานการชาร์จประเภท NACS สำหรับรถยนต์ EV รุ่นที่จะออกต่อจากนี้ในอนาคต สำหรับรถยนต์ EV ที่ Honda ได้เปิดตัวไปแล้วในอเมริกาเหนือช่วงก่อนปี 2025 นั้น จะมีการติดตั้งพอร์ตระบบชาร์จแบบ CCS ไป ซึ่งผู้ใช้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะนำเอาอะแดปเตอร์ครับ เพื่อที่จะแปลงพอร์ตให้สามารถใช้ร่วมกับพอร์ตชาร์จประเภท NACS ของ Tesla ได้นั่นเองนะครับ ก็ต้องติดตามหา Charging Adapter มาใช้กัน ทีนี้ครับการหันเข้ามาใช้พอร์ตชาร์จประเภท NACS ของ Honda ครั้งนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ใช้รถยนต์ Honda จำนวนมากเลยครับ สามารถที่จะเข้าถึงการใช้บริการสถานี Supercharger Station ของ Tesla ครับ ซึ่งก็จะได้รับความสะดวกสบายนะครับสำหรับลูกค้าของ Honda เป็นอย่างมาก เพราะได้มีการวางรากฐานโครงข่ายเอาไว้เป็นจำนวนมากแล้ว และเมื่อไม่นานมานี้ครับ ทาง Honda เองก็ได้มีการประกาศ ตกลงจัดตั้งบริษัทร่วมทุนระหว่างผู้ผลิตรถยนต์อีก 7 รายนะครับ ในการร่วมกันสร้างเครือข่ายการชาร์จพลังงานสูงสำหรับ EV เป้าหมายก็คือเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานครับสำหรับการชาร์จที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ไว้วางใจได้สำหรับผู้ใช้งานนั่นเองครับ นอกจาก Honda ครับ ปัจจุบันก็ยังมีผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่มากมายครับ ที่ตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้พอร์ตชาร์จประเภท NACS กันมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ford Toyota General Motors Nissan BMW Volvo Polestar Fisker รวมไปถึง Mercedes-Benz ด้วยเช่นเดียวกันครับ การเปลี่ยนแปลงของบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่เหล่านี้ครับ อาจจะหมายความว่ามาตรฐานของพอร์ตชาร์จรถ EV ในอนาคตอาจจะกลายเป็นพอร์ตชาร์จประเภท NACS ก็ได้นะครับ ซึ่งก็มี Tesla ได้ลงทุนวางเครือข่ายขยายสถานีชาร์จเอาไว้อย่างครอบคลุมแล้วครับ หรือไม่แน่ครับก็อาจจะมีผู้ผลิตรายใหม่ที่มีเทคโนโลยีที่ breakthrough มีรูปแบบการชาร์จแบบใหม่ๆ ที่น่าสนใจออกมาให้เราเห็นกันอีกก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่าการชาร์จแบบไหนที่จะเหมาะกับอุตสาหกรรม EV ในอนาคต แล้วก็เหมาะสำหรับการที่เราอาจจะเลือกหารถ EV มาใช้ของเราเอง ต้องติดตามชมกันต่อไปครับ ข่าวที่ 4 ครับ เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมจากจีนครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับมาตรการส่งเสริมธุรกิจ มาตรการเกี่ยวกับการตอบโต้ทางการค้าออกมาเรื่อยๆนะครับ และล่าสุดครับสำนักงานกิจการภาษีแห่งชาติจีนหรือว่า STA ได้ออกประกาศมาตรการลดหย่อนภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตขั้นสูง หรือที่เรียกว่า Advanced Manufacturing Enterprise ครับ โดยได้มีการประกาศเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา และในเนื้อหาได้บอกว่านับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปีนี้ครับ ก็คือมีผลย้อนหลังเนี่ยไปจนถึง 31 ธันวาคมปี 2027 เลยนะครับ บริษัทที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมการผลิตขั้นสูง จะได้รับการอนุญาตให้สามารถหัก 5% ของภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องชำระ โดยอิงจากภาษีซื้อนะครับ เพื่อนำไปคำนวณการลดหย่อนครับข้อมูลจากเว็บไซต์ China Briefing ระบุว่านโยบายใหม่นี้จะมีผลกับบริษัทที่ต้องได้รับการรับรองว่าเป็นองค์กรเทคโนโลยีขั้นสูง รวมไปถึงสาขาต่างๆที่อาจจะไม่ใช่นิติบุคคลครับ บริษัทเหล่านี้ต้องมีการผลิตแบบเทคโนโลยีจดทะเบียนเป็นผู้เสียภาษีทั่วไปครับ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเป็นผู้เสียภาษีที่มียอดขายที่นำมาคำนวณภาษีต่อปีนะครับ มากกว่า 5 ล้านหยวนหรือประมาณ 24 ล้านบาทขึ้นไปนั่นเอง สำหรับประเภทของบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงนั้นก็ได้มีการจำแนกแล้วก็แบ่งประเภทนะครับกำหนดเป็นมาตรการเอาไว้แล้วตั้งแต่ปี 2016 ที่ผ่านมาครับ โดยแผนกอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศระดับจังหวัดระดับภูมิภาคหรือเทศบาลนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ครับนโยบายหักภาษีนี้จะไม่สามารถใช้ได้กับเรื่องของการส่งออกสินค้าหรือบริการด้านแรงงานต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ต้องเสียภาษีข้ามพรมแดน ซึ่งตัวผู้เสียภาษีได้ดำเนินการเองไปแล้ว สำหรับมาตรการลดหย่อนภาษีใหม่นี้ครับทางผู้เชี่ยวชาญอย่างรองผู้อำนวยการสถาบันนโยบายสาธารณะและการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์แห่งเซี่ยงไฮ้ได้มาออกความเห็นว่านโยบายนี้ครับอาจจะเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับการลดภาระจากภาษีมูลค่าเพิ่มลงได้ถึง 20% เลยครับสำหรับบริษัทที่เข้าข่ายและได้รับสิทธิ์ มาตรการนี้แน่นอนครับว่าจะช่วยให้ภาคอุตสาหกรรมการผลิตขั้นสูงภายในจีน สามารถที่จะเร่งการเติบโตแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงประเภทใหม่ๆให้มีความก้าวหน้าได้มากขึ้นอย่างรวดเร็วครับซึ่งณตอนนี้ประเทศจีนเองก็ได้รับการกีดกันด้านเทคโนโลยีครับจากหลากหลายประเทศก็ต้องเรียนตามตรงว่านำโดย มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริการวมถึงพันธมิตรนั่นทำให้จีนเนี่ยพยายามที่จะเร่งสร้างเทคโนโลยีแล้วก็ supply สำหรับการผลิตอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงมากๆต่างๆด้วยตัวเองครับซึ่งหนึ่งในอุตสาหกรรมไฮเทคที่กำลังมีการเติบโตอย่างรวดเร็วและน่าจะได้อานิสงส์จากนโยบายนี้ก็คืออุตสาหกรรมด้านชิปเซมิคอนดักเตอร์รวมไปถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าก็คงจะต้องได้รับประโยชน์อันนี้ไม่มากก็น้อยเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องรอดูว่าผลลัพธ์นี้จะส่งผลต่อศักยภาพทางการแข่งขันของอุตสาหกรรมจีนและต่อกรทางการแข่งขันกับยักษ์ใหญ่ในเวทีโลกได้อย่างไรเรื่องนี้ประเทศไทยที่ก็อยู่ใน supply chain ที่ไม่ค่อยหนีจากจีนนักก็ต้องคอยจับตาดูกันไว้นะครับ ข่าวถัดมาครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมด้านยานยนต์ที่ขออภัยครับเป็นอุตสาหกรรมด้านหุ่นยนต์ครับซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมด้าน warehousing และตลาด e-commerce ครับ Apptronik ครับบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านหุ่นยนต์อเนกประสงค์จากสหรัฐอเมริกาได้เปิดตัวหุ่นยนต์ Humanoid ที่ใช้ชื่อว่า Apollo ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้สามารถทำงานควบคู่กับมนุษย์ในคลังสินค้าแล้วก็สายการผลิตได้ครับโดย Apollo นั้นเป็นหุ่นยนต์ Humanoid เชิงพาณิชย์ตัวแรกครับที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการตอบโต้โต้ตอบที่เป็นมิตรกับมนุษย์ครับมีความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงและที่สำคัญคือการออกแบบหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถที่จะผลิตจำนวนมากได้อย่างง่ายดายครับคุณสมบัติเหล่านี้นี่เองที่จะช่วยให้ Apollo เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาความท้าทายจากการขาดแคลนแรงงานมนุษย์ในภาคอุตสาหกรรมได้แบบมี Impact นะครับแล้วก็น่าจะขยายไปได้ทั่วโลกครับ Apollo อย่างที่เรียนนะครับ Humanoid ตัวนี้ทำงานควบคู่กับมนุษย์ทำให้รูปร่างลักษณะของมันใกล้เคียงกับมนุษย์มากครับมีส่วนสูง 170 เซนติเมตรและน้ำหนักเพียง 70 กิโลกรัมเท่านั้นครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีควบคุมแรงครับซึ่งสิ่งนี้เป็นเอกลักษณ์สำคัญที่ทำให้ Apollo มีความสามารถยกของที่มีน้ำหนักได้มากถึง 25 กิโลกรัมครับแล้วก็ได้รับการทดสอบพิสูจน์แล้วว่ารองรับงานได้หลากหลายประเภทครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่ง การผลิตไปจนถึงเรื่องของการก่อสร้าง และอาจจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงครับการเข้าไปช่วยดูแลผู้สูงอายุครับเพราะมันมีมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานกับมนุษย์ในรูปแบบเดียวกับ cobot หรือว่า Collaborative Robot นั่นเองครับสำหรับจุดเด่นที่น่าสนใจของ Apollo ครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับคือการออกแบบตัวหุ่นยนต์เนี่ยมีลักษณะเป็นระบบ modular ครับ Apollo จึงสามารถที่จะถอดตัวเองออกได้ครับโดยมันสามารถที่จะถอดร่างกายส่วนบนออกมาได้เพื่อไปติดตั้งบนแท่นหรือจุดทำงานต่างๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีส่วนขาก็ได้ครับก็ทำให้ Apollo เนี่ยมีความยืดหยุ่นในการเลือกใช้งานตามสถานการณ์หรือตามพื้นที่ต่างๆได้มากขึ้นนั่นเอง และนอกจากส่วนประกอบของร่างกายแล้วแบตเตอรี่ของ Apollo ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเพราะว่าออกแบบไม่สามารถที่จะถอดเปลี่ยนสลับไปมาได้อย่างง่ายดายก็จะช่วยลดปัญหาจากการเสียเวลาในการรอชาร์จเหมือนกับแบตเตอรี่ประเภท plug-in อื่นๆครับซึ่งแบตเตอรี่ของ Apollo นั้น 1 ก้อนจะสามารถให้พลังงานในการทำงานต่อเนื่องได้ประมาณ 4 ชั่วโมงครับ ทาง CEO ของ Apptronik ครับคุณเจฟ คาร์ดินัสครับซึ่งเป็น Co-founder ท่านหนึ่งด้วยได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ในงานเปิดตัวหุ่น Apollo ว่า เราเชื่อว่า Apollo จะเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดที่มนุษยชาติเคยสร้างมา วิธีการที่เราจะนำ Apollo ไปใช้จะเปลี่ยนวิถีชีวิตและการทำงานของเรา ทุกท่านครับการใช้งานหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมเนี่ยที่จริงต้องถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับในยุคปัจจุบันแต่สำหรับหุ่นยนต์ประเภท Humanoid เหล่านี้ครับจะเป็นอีกก้าวครับที่จะสามารถเปิดรูปแบบการทำงานใหม่ๆให้มีความเป็นไปได้มากขึ้นครับส่วนในอนาคต หุ่นยนต์ Humanoid นี้จะเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมงานประจำของเราในโรงงานมากขึ้นไหมเรื่องนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่หรือไกลตัวอีกต่อไปแล้วครับในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ที่มุ่งสาขาไปในเรื่องของการพัฒนาหุ่น Humanoid ก็ยังมีช่องว่างให้สามารถที่จะพัฒนาต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับหวังว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้เริ่มเห็นหุ่นต้นแบบ Humanoid ที่เป็นของฝีมือคนไทยนะครับเข้าไปอยู่ในโลกของธุรกิจหรือเชิงพาณิชย์มากขึ้นบ้างครับ ข่าวถัดมาครับเป็นข่าวความร่วมมือระหว่าง FANUC กับ OSARO ครับผมซึ่งทาง OSARO นั้นเป็นบริษัทผู้นำทางด้าน Machine Learning ได้จับมือกับ FANUC ครับผมเพื่อขยายขีดความสามารถของโซลูชันหุ่นยนต์ของ FANUC ที่เข้าไปใช้ในระบบคลังสินค้าแล้วก็ด้านงาน e-commerce ครับโดยที่ผ่านมานี่งาน e-commerce ครับมีการเติบโตแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอย่างมากครับในช่วงหลายหลายปีที่ผ่านมา องค์กรจำนวนมากครับต้องการหาโซลูชันด้าน Pick and Place ครับเพราะนี่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดและมีผลต่อระยะเวลาในการจัดการแต่ละออเดอร์ซึ่งนั่นแหละครับคือต้นทุนขนาดใหญ่เลยของบริษัทอีคอมเมิร์ซและคลังสินค้าครับสิ่งนี้เป็นความท้าทายที่ยังไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับดังนั้นครับความร่วมมือระหว่าง2บริษัทในครั้งนี้ครับก็เป็นการนำเอาผลิตภัณฑ์ด้านหุ่นยนต์อัตโนมัติครับซึ่งก็มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วของFANUCนั่นเองนะครับเข้ามาเสริมด้วยระบบซอฟต์แวร์ในด้านการมองเห็นครับที่ใช้ชื่อว่า OSARO SightWorks ครับผมก็จะช่วยให้หุ่นยนต์นั้นสามารถที่จะทำการรับรู้มองเห็นแล้วก็หยิบจับวัตถุครับในการปฏิบัติงานในธุรกิจ e-commerce ได้ครับเทคโนโลยี Machine Learning ของ OSARO นี้ครับยังสามารถช่วยให้หุ่นยนต์เนี่ยทำการเรียนรู้แล้วก็จำแนกวัตถุสินค้า shipment แบบใหม่ๆได้อีกด้วยครับ การปรับใช้ระบบที่รวมเอาเทคโนโลยีและความรู้ความชำนาญของ OSARO และFANUCเข้ามาไว้ด้วยกันนี้จะช่วยให้ธุรกิจสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแต่ละวันได้อย่างครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มผลผลิตที่ได้ในแต่ละวันการเพิ่มความรวดเร็วและความแม่นยำในการประมวลผลคำสั่ง ลดการพึ่งพาแรงงานและลดพื้นที่ที่ต้องใช้ลงครับคุณเดริก ไพรด์มอร์ครับ CEO ของ OSARO ได้ระบุเพิ่มเติมไว้ว่าด้วยความร่วมมือกันในด้านวิศวกรรมและการพัฒนาธุรกิจนี้จะทำให้ทั้งFANUCและ OSARO สามารถนำเสนอโซลูชันด้านระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติที่ทันสมัยที่สุดในอุตสาหกรรมทั้งในธุรกิจทั่วไปและธุรกิจ e-commerce ได้ และภายหลังจากนี้ครับทางFANUCเองก็ได้มีการเตรียมที่จะจัดสาธิตโซลูชันหุ่นยนต์ Advanced Piece Picking Demonstration Robot ซึ่งจะมีการจัดขึ้นในศูนย์นวัตกรรมของFANUCครับในเมืองโรเชสเตอร์ฮิลส์ณรัฐมิชิแกนครับผมการเติบโตของภาคธุรกิจทั่วโลกครับกำลังผลักดันให้บริษัทต่างๆจำเป็นต้องเอาหุ่นยนต์แล้วก็ระบบอัตโนมัติเข้ามาใช้ครับแล้วก็มีความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับดังนั้นอุตสาหกรรมใดๆก็ตามนะครับถ้าวันนี้อยากจะรักษาความสามารถในการแข่งขันให้ได้ภายใต้สภาวะแวดล้อมทางธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและมีการแข่งขันที่รุนแรงเข้มข้นครับก็ต้องพร้อมนะครับที่จะนำเอาเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเหล่านี้เข้ามาปรับปรุงแล้วก็ปรับใช้ให้ธุรกิจเนี่ยมีความก้าวหน้ารวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เอาละครับทั้งหมดนั้นครับคือ Factory News Live Weekly Report ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์เอาไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีช่องทางทาง TikTok แล้วนะครับท่านใดที่ใช้แอปพลิเคชัน TikTok อย่าลืมนะครับ search หาช่อง Factory Choice ครับกดติดตามกด Follow กันเอาไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆในเรื่องของอุตสาหกรรมแล้วก็เทคโนโลยีการผลิตที่เราจะนำมาย่อยแล้วก็มาอัปเดตกับทุกท่านรวมถึงรีวิวเกี่ยวกับเทคโนโลยีสินค้าอุตสาหกรรมต่างๆด้วยนะครับแล้วก็การกดแชร์ก็จะเป็นการช่วยให้เพื่อนร่วมงานของท่านเนี่ยได้รับโอกาสที่จะเข้าถึงความรู้รอบตัวใหม่ๆแบบนี้ด้วยครับสำหรับในครั้งนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับแล้วก็พบกันใหม่ได้ในวันศุกร์สัปดาห์หน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ
FactoryNews อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลก เพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดยโตโยกิเคนเทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย KPT เรียนเทคบริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ ASRS อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย Storemaster